ผมเกษตรดาวรุ่งนะครับ วันนี้พามาดูนาที่ทำอยู่ที่ตำบลสายอเนาะโคราชเนาะ ดูครับความแตกต่างทำข้าวเหมือนกันเลยนี่ หว่านไปแล้วนะครับ นี่ไม่ใช่หว่านหญ้านะครับ แต่ว่าข้าวนี่ไม่เห็นเลยหญ้าล้วนๆเลยทำพร้อมกันหมด เดี๋ยวมาดูทุ่งนี้ครับว่าเห็นความแตกต่างไหมเพราะว่าความแล้งนี่ มันก็แล้งเหมือนกันหมดแหละมันพื้นที่เดียวกันเนาะตรงนี้เนาะ แต่ว่ามาดูตรงนี้ นาของ แม่ซ้อนอีกใช้ที่ว่าใช้ไอ้กิ่งทองของเรามาฉีด มันยังมีต้นข้าวให้เห็นครับมีรวงมีอะไรอยู่นะ ขนาดความแรงเหมือนกันนาติดกันเลย ยังเห็นรวงข้าวเนี่ยเห็นไหมนะครับเนี่ย แต่นาทุ่งไหนที่ไม่ได้ใช้กิ่งทองของเราเนี่ย จะไม่เห็นรวงข้าวเลยหญ้าล้วนๆ ดูความแตกต่างครับ ว่าปีนี้มันแรงจริงๆครับต้นนี่ ถ้าว่าไม่บำรุงจริงๆนี่ไม่เห็นข้าวครับ อย่างน้อย มีอาหาร ทางใบให้เขารับประทานเขาก็ยังสามารถพยุงตัวเขาได้และยังผลิตเม็ดออกมายอด เม็ดข้าวออกมาให้เราเห็นได้ แต่ว่าแล้งก็ปล่อยให้แล้งแต่ว่าไม่บำรุงเขาไม่ได้แน่นอนไม่เห็นเม็ดเขาแน่นอนจะได้แต่หญ้าครับ สุดยอดเลยนี่เพิ่งเข้ามาปีแรกครับไอ้กิ่งบริษัท กิ่งทองใบหยกของเรา โซนอำเภอโนนไทย ตำบลสายอ เนี่ยครับ ยังเห็นเม็ดข้าวเต็มทุ่งเลย ฝั่งไหนไม่ได้ใช้เนี่ย หญ้าล้วนๆหญ้าล้วนๆ โอ้โห ดีนะที่ว่าเรามาถึงก่อน เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เม็ดข้าวนี่หญ้าก็อยู่ส่วนหญ้านะเพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงหลายเดือนเลยนะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเขาบอก ดูครับดูครับ ดูรวงข้าวนี่กำลังเลยเห็นพ่นน่าจะพ่นได้ครั้งสองครั้งเนาะ โอเคนะครับมาดูเรื่อยๆเลยครับทุ่งนี้นี่ครับทุ่งนี้เนี่ยใช้กิ่งทองหมดเลย ฉีดกิ่งทองหมดเลยครับ เนี่ย กำลังนั่นเลยกำลังออกรวงสวยเลย โอ้เนาะอย่างน้อยก็มีกิ่งทองช่วยเนาะถ้าไม่มีกิ่งทองช่วยนี่ก็จะเป็นแต่หญ้าแหละเนี่ย แสดงว่าฉีดกิ่งทองปุ๊บนี่มันพุ่งขึ้นเลย มันแซงหญ้าเลยนะ โอ้
เดี๋ยวมาดูเรื่อย
มาดูครับมาดูเรื่อยๆเลยนี่แม่ไอ้พี่ผมไอ้ต้นนั่นก็กิ่งทองเหมือนกันใช่ไหม อ๋อ ของแม่ซ้อนนี่ใช่กิ่งทองอยู่คนเดียวไอ้ต้นนี่ เนี่ยครับโอ้มาดูฝั่งนี้ครับนู่นนู่นนู่น น่าจะได้อยู่เนาะคนเดียวนี่ เจ้าอื่นน่าจะได้กินหญ้าหมดเลยเนี่ย เนี่ยครับ นี่ก็ใช่ นี่ก็ของแม่ซ้อนหมดที่ฉีดกิ่งทอง ก็ฉีดรอบแรกหรือว่าสองรอบฮะ
แกฉีดหมดไปขวดนึงแล้วแหละ
โอ้ย น่าจะสองรอบแล้วล่ะนั่น ได้เลือกได้การเลยครับ ได้การเลย โอ้ หมดนี่นาของแม่ซ้อนนี่ ได้ข้าวอยู่คนเดียว
ใช่
<laughs> ครับผม นี่ครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ไอ้ที่ว่าของแม่ซ้อนก็เปิดใจใช้กิ่งทองของเราไปขวดหนึ่ง ผลผลิตที่แกได้มา แกบอกว่าคุ้มค่ามาก และได้ข้าวมากกว่าใครในบริเวณนี้ ครับผม สวัสดีครับ